ยัง
ไม่ถ่าย ก็ปะชูยังไม่ดำนะมาชูเอาลงทำไมล่ะ
ใช่
วู้
ถูก
ไม่คิดเลย
ต้อง ไม่เป็นไร คนเราแสดงความคิดกันได้ไม่มีใครผิด
ปะชูแว่นนะคะไม่เก็บเหรอ
ไม่เป็นไร
อุ้ย
เฮ้ยนอนดิ ว่ายน้ำเป็นเปล่าทำแบบนี้ได้ไหม
ว่ายเป็นนะคะแต่ว่า มันเย็นเกินไป อย่ามานะ อย่ามาจับพี่เดี๋ยวโดนนะ
มันตื้น ลงมานั่งนอนดิ
ตรงนี้ด้วยตัวใหญ่มากอ่ะ
ปลาใหญ่
โอ้
โอ้
ยหนาวจัดอะ
ไม่เย็น ไม่เย็นเลย ลงมาเล่นดิลงมาแช่ ต้องแช
แป๊บนึงขอให้ร่างกายก่อนผมบอกขอทำใจก่อน
่
เหมือนอาบน้ำที่ขอนแก่นเลย โอ้ยเย็นมาชูดำนะ
โอ้ย
เหมือนอาบน้ำที่ขอนแก่นเลยอะ
ลงมาแช่ดิ แช่เลย
เหมือนอาบน้ำที่ขอนแก่นเลยป้าชู
one two three นั่ง นั่ง <laughs> อย่างนี้เย็น
แกเดี๋ยวให้แกเดี๋ยวมาชูดีกว่า จริงแก พี่ไปมานั่งด้วยกันเลย
มานั่งคนละขา
มาเร็ว นั่งตรงนี้ เธอหนีไปไม่พ้นละบอกว่าจะนั่งตรงนี้อย่ายุ่งกับพี่ดิ ขาดค่ะบอกว่าจะนั่งเองฟังโอ้ บอกแล้วว่าจะนั่งเอง
ทั้งเห็นภูเขา นี่สวยมาก มาที่ปลายมาใกล้ๆตรงนั้นมันก็จะได้ feel อะไรล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เร็ว จะได้ feel ต้องมาไกลๆเนี่ย
ว้าว ปลาทูเจอปลาเยอะมากเลยตอนนี้
ไม่เยอะเท่าตรงนั้นหรอกใต้สะพานน่ะเยอะมากเพราะมีคนให้อาหาร
ป้าชูไม่ถอดต่างหูเหรอคะ
ไม่ถอดค่ะ ไม่หลุดหรอก
ถ่ายก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมองเห็น
ใช่
มันไม่ขึ้นสนิมใช่ไหมคะ
ไม่ขึ้นค่ะ
ถ่ายก็ใช้มือที่สามหยิบเอา
มาเร็วมานั่งด้วยกัน3 คนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เท้า
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ เร็ว
แล้วฉันจะเอาไปลงใน YouTube เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวป้าทำให้เอานั่งบนขาป้า
แล้ว ยองได้
เอา ป้าอุ่งนั่งบนตักขาป้าเออแล้วเราก็จะไปเรื่อยๆ <laughs> เรือคว่ำ
เกือบไม่รอด
เฮ้ยเอาโดรนขึ้นป้าเล่นโดรน
ถ้าเกิดสมมติมันตกใส่หัว
ป้าจะมาถ่ายรูปเรา
ถ้าเกิดสมมติมันตกใส่หัวล่ะ
ไม่ตกหรอกนี่ไง ป้ามาถ่ายรูปให้เรา เออ
อุ้ยเห็นต้นนี้สวยไปดูดิ
ลุงโชว์มาแล้ว1 2 3โอ้
สระผมเลยวันนี้ โอ้รู้ทัน
รู้อยู่แล้วโถ
ลงมาแล้ว
ซิปกันเนี่ย
โอ้ยน้ำแรงมากเลย
ทำไมลุงไม่ใส่กางเกงขาสั้นคะ
ไม่ทันแล้วไง
ลงมาแช่ดิ
น้ำแรงมากเลยว่าชู
มานั่งจากกุซี่ อุ๋งจะไปนั่งโซฟา เนี่ยเอาตูดลงตรงเนี้ยไม่เย็นน้ำที่เนี่ยแม่งดีแม่งไม่เย็น
มัน
ถ้าไปที่
เย็นตอนแรก
นครนายกเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้โห
ๆอันนี้มันเย็นตอนแรกลุงชูมันเย็นตอนแรกๆแล้วเดี๋ยวมันก็หาย
เอาเหรอ
อันนี้ไม่เย็น
ก็ชูน้ำในลำธารที่ไปเล่นเมื่อวานน้ำอุ่นมากเลยอ่ะ
เหรออันนี้ไม่อุ่นไม่เย็น
ตรงนั้นมันอุ่นเพราะอะไรรู้ป่ะ
เย็นนะ
เพราะคนอยู่ข้างบนเยี่ยวลงไปน้ำเยี่ยวจะอุ่น
เพราะลุงเยี่ยว
โอ้
เพราะลุงเยี่ยว
ตอนนี้มันแรงแบบ
เนี่ยที่ลุงลงมาไม่ใช่เลยนะลุงลงมาเยี่ยว
ลุงปวดเยี่ยว นี่ไงโอ๋ง
น้ำเยี่ยว
เฮ้ยโอ๋งมันทำหน้ารังเกียจมากเลย
โอ้คือน้ำตรงนี้มันแรง
ลุงอุ้งบอกเด็เหม็นเยี่ยว
โอ้ยโอ้อีเลย
อี อี ลุงว่ายน้ำเก่งมากเลยนะ
โอ
ได้เหรียญ้ทองทีมชาติ
มันจะเชื่อดีไหมเนี่ย
เย็นดีเนาะ
แค่เข่าลุงก็กลัวแล้ว
เหรอ
นี่ เจ้าใช่ไหม
เอา
เจ้าใช่ไหม
เอา
เจ้าใช่ไหม
เอา เอา เอาเลย
เจ้าใช่ไหม
เอาเลย one two three
สู้
เอาเลย
กับใครไม่สู้หนูสู้ผิดคนแล้วบอกให้
สู้กับลุง มาสู้กับลุงเอ้ย
น้ำลึกปะวะ
ไม่ลึกนั่นน้องแช่
อ๋อนี่ไปเยี่ยวคืนเหรอ
นอนดินอนนอน
ตรงนี้น้ำมันแรงดีนะมันเป็นฝายพอดี
เออ ใช่
ถ้าไม่ฝายน้ำมันไม่แรงหรอก
ก็ดีอ่ะ ถ้าไปแช่ตรงนั้นก็เหมือนคลองถ้าแช่ตรงนี้ก็เป็นน้ำตก
แช่ตรงนี้ดีกว่า
ใช่
ใครจะมานั่งแช่ตรงนี้
เย็นกว่าตรงนั้นเย็นแบบไม่เย็นมาก
จริงเลยอ่ะน้ำมัน
แต่หนูระวังมันตกลงไปในร่องแล้วนะแย่เลยนะขึ้นไม่ได้ขาโดนหนีบเลยแหละ แต่น้องบอกว่าตรงที่น้องเล่น
กระเป๋าว่ายน้ำตรงไหนน้องได้ไปตายอยู่แบน
แรงกว่านี้ ใส่แว่น ใครแดดโดนมันถ่ายปะ
ตายดิ
ถ่ายหรือเปล่า เด้ง
โอ้ยน้ำแรงมาก
อะไรอ่ะ
มันมีปลาจริง
แล้วกลัวทำไมลูกปลา
ปลาตามปลาตาม
มันมีปลาจริงๆตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เย็น
ช่วยกันอาบน้ำให้ลุงเร็ว
จะเอาใช่ไหม
ลุงอยากอาบน้ำ
จะเอาใช่ไหมไป
<laughs> จะเอา
รู้ใช่ไหม ถ้าเป็นศัตรูกับลุงจะเป็นยังไง
รู้แต่ไม่กลัว
ได้เลย
เอาเลย
หนีเว้ยอย่าหนีดิ
เฮ้ยทำไมมดตัวนี้ไม่ไปอ้วนดูดิ
ไปดูค่ะตอนนี้มีเสียงเหมือนเก้าอี้ด้วย
ไม่กล้า
อยู่ใต้น้ำ
มันเตี้ยไป น่ากลัวตรงนั้นยิ่งแรงดูดิ แรงมากป้าไม่กล้าไปป้ากลัว ป้าเอาปลอดภัย
นี่เขานั่งกันบนขอนไม้นี่ไม่เห็นเหรอ
ไปดิ
เห็นยัง
เห็นแล้ว เออนั่งถ่ายรูปใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ยนั่งขอนไม้กันเถอะ มา 4 คน ไปนั่งบนขอนไม้กัน
ขอ เป๊ะเลยค่ะ
ไป
นี่อะไรอยู่บนหัว
เฮ้ย ไปนั่งกับลุงดิ ทุกคนมองข้างบน ชูชาติมองข้างบน
มาแล้ว
เดี๋ยวกันหาที่เหมาะๆก่อน สวย ฮะ
น้ำมาแล้วเร็ว ลงไปเร็ว
เร็วเร็ว เดี๋ยวนะ ค่อยๆเดินนะ เฮ้ยเสียงน้ำอ้วน อ้วนเร็วๆเดินดีๆนะ เฮ้ย
ค่อยเดิน ค่อยเดิน
ฝนตกเหรอ
บน
ทำไมเด็กพวกนั้นไม่ขึ้นมา
ไม่เป็นไรเขาเตือนแล้วก็นี่ไปก่อน
เขาบอกว่าน้ำมาทางนี้เหรอคะ
พี่เขาเตือนไม่เป็นไรลูกมีคนเตือนก็
เอาตังค์ไว้ก่อน
มีเด็กยืนอยู่3 คน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเขาคงเตือนต่อกันมา
มีหน้าเมื่อกี้ที่รถเข้าไปใช่ปะ
ไปกินรถทั่วไปอาจจะเป็นพื้นที่ก็ได้
เป็นไปได้ยังไงฝนไม่ได้ตกแรง
ตกบนเขา
เหรอ
ฝนตกบนเขาไง
พี่ น้องกลัว
เราก็รอดูน้ำดิ
เออแล้วก็รอดูก็ได้
ป้าขึ้นมาบนหมอกก่อนหนูกลัว ขึ้นมาก่อน
ไม่เป็นไรลูกตรงนี้แหละ
ป้าขึ้นมาก่อนไม่เอาไม่เสี่ยงขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค โอเค
สุดยอด safety พ่อมาก ใครเป็นคนเตือนเนาะ พี่คะรู้ได้ไงอะ ว่าน้ำมา
อ๋อนี่เขาขึ้นบนมาบอก
เหรอ เหรอ
อ๋อ
เหรอคะ งั้นเรารอดูได้ไหม อีกนานไหมคะ กระแทกอ๋อ มีเด็กเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องน้ำมา ขึ้นบ้าน
เมื่อกี้ถึงว่าทำไมน้ำมันแรงขึ้นแบบ
เหรอ
น้ำตรงนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามาถึงเราอะไปปลายไม่แรงหรอกแต่กิ่งไม้อะมันจะมากระแทก หูยเกิดมาในชีวิตครั้งแรกเลยนะ ถ้าได้เห็นน้ำมาเนี่ย
สุดยอดเลยนะที่เห็นน้ำมาเคยเห็นแต่ในทีวี
ดีมากเลยเนาะที่เราเล่นตรงเนี้ย เพราะถ้าเราเล่นต้นน้ำอันตรายกว่า ใช่2 คันอะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีรถลงมาเลยนะ นี่ไงโนดก็ถ่ายน้ำเนี่ย
ก็เนี่ยผมรออยู่
แล้วแบตหมดพอดีแล้วน้ำก็มาพอดีแล้วก็เอาลง
มันฉลาดกว่านะแต่ผมบินมาหาคำหาพี่เลย
ไหนดิ่งบอกว่าให้ลงทุกคนชูชาติอุตส่าห์ลงไม่เห็นดิ่งจะลงเลยวะ
ก็กำลังจะลงเมื่อกี้กำลังจะลงเลย
อย่ากูเห็นลงไปรับลูกแค่นั้นแหละ มึงไม่ได้คิดจะลงเลย
รอน้ำไปก่อนแล้วก็จะไป
เนื่องจากกวางนั้นก็ขึ้นแล้วแสดงว่าที่นี่เขาน้ำมาบ่อยอะดิ
กำลังทักกันอยู่เลยว่า ที่เรานั่งกินร้านกาแฟมันมีป้ายเตือนไม่เห็นเหรอ
ว่า
ถ้า
น้ำแดงป่ามา
ไม่ใช่ถ้าน้ำแดงถ้าได้ยินเสียงน้ำหรือน้ำถ้าได้ยินเสียงน้ำแรงหรือว่าน้ำแรงผิดปกติให้รีบขึ้น
เหรอ
อันตรายจากน้ำป้า
น้ำป่า
อ๋อน้ำป่า
ขนาดตรงนั้นไกลมากเลยเนาะ
ขึ้นแบบลูก นี่ไงป๊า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 ค่ะลูกอยากกินมังคุด
มันแรงแบบเมื่อวาน
มังคุดเหรอลูก
เขาบอกว่าฝนมันตกไง
นี่ไงเสียงฟ้าร้อง
ว่าชูน้ำมันแรงแบบเมื่อวาน
อยากเห็นน่ะ
หนูก็อยากเห็น
ไม่แล้วมันจะถึงตรงนี้ไหม
ก็น่าจะไหลมาหน้าแต่มันอาจจะเบาอย่างที่บอกแหละ
ถ้าแรงก็จะถึง ก็จะเป็นสึนามิ
เพราะว่าจากไอ้ที่ต้นนู้นกว่าจะมาถึงเราก็ไกล
ป๊าป๊า มันแรงแบบเมื่อวานอะ
เนาะ
น้ำอะ
ไม่ลูก
แต่อีตรงเมื่อกี้ตรงสะพานแขวนนั่นหนักแน่
ไม่ใช่ตอนที่พวกหนูเล่นกันอะป๊า
น้ำลึกมากด้วยตรงนั้นอะ
ตอนที่พวกหนูเล่นกันอะน้ำ
ตอนแรกนึกว่าเด็กจมน้ำ
ถ้าน้ำ
พี่เป็นคนที่นี่ไหมคะเป็นคนที่นี่ไหมคะ เห็นบ่อยไหมอ่ะ อ๋อ แต่น้ำดูเบาไม่เห็นแรงเลย
ถ้าป้าชูเอามือไปล้างน้ำที่จะรู้มันแรง
น้องอยู่มาไม่ได้กินไม่ลูกน้อง
มันแรงแบบจับได้แบบเมื่อวานอะป้าชู แล้วเมื่อไหร่ เราดูอยู่
น้ำมาค่ะเดี๋ยวรอดูนะ
เริ่มมาเนี่ย เขาจะจุดกองไฟ
เตือน
ไม่แล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นกลมเป็นกลมเหมือนอีแดงอ่ะ ถ่ายกูไว้ด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ให้เป็นหลักฐาน
เนี่ยเวลาไปให้ข้อมูลคือบอกคนนี้แหละให้ข้อมูลมา เอาคุณเอง
เฮ้ย
พอแล้ว
กูจบ
ร้อนแล้ว
เกษตรเลยนะเว้ยเอกวรรณศาสตร์ป่าไม้เลยนะ
เอกวรรณศาสตร์ด้วย
แล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายโดนได้ถ่ายพุ้ยกับเด็กๆบ้างไหมแต่ชูชาติหนูรู้สึก
ถ่ายดิ
ต้องถามคนนู้นบังคับ
ว่าอะไรรู้ป่ะ
ถ่ายหมดเลยถ่าย
หนูรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะพอชูชาติลงไปเล่นน้ำกับหนูปั๊บน้ำป่าแม่งมาเลย
ภูมิมันก็ทายอย่างเงี้ยว่า
แม่งปกติกูชวนให้ตายไม่ลงวันนี้กูไม่ต้องชวนลงพอลงมาแป๊บเดียวน้ำป่ามา วิ่งกันอย่างกา
ก็เมื่อกี้บอกพวกมันแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่รู้เป็นไรว่ะมาป่าปลาเขาเหมือนมีอะไรดนใจอยากให้ดึงลงมาจงมาจงมา ก็เลยลง
ตลกแหละ แต่น้ำไม่ขุ่นเลยนะ เล่นกันแป๊บเดียวเองเนาะ ยังไม่สะใจเลย
แป๊บเดียวกูแป๊บกว่ามึงอีก